สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม แล้วก็สวัสดี FC ทางช่อง 1357 Channel นะครับ มาลุ้นกันต่อกับลาวพัฒนางวดวันที่ 12 กรกฎาคมวันศุกร์นะครับ วันศุกร์นี้นะลุ้นกันต่อ ลาวงวดวันพุธ วันพุธมาเฉพาะตัวรูดนะครับ ให้เข้าเฉพาะตัวรูดส่วนคู่ชุดนั้น ได้แค่เฉียดนะครับ ตัวรูดผมให้ไปที่ 8 ออก 9018 ส่วน 2 ตัวก็ได้แค่เฉียดนะครับ 28 เพราะว่ามันเป็นสูตรที่ ต่อเนื่องจากงวดวันที่ 8 นะ วันที่ 8 สูตร ชุด นี้มันเข้าที่ 28 กับ 78 นะ มันมาทั้งบนทั้งล่าง ก็เลยเอามาต่อในวันพุธนะครับ วันพุธมันไม่ผ่านให้เข้าเฉพาะตัวรูด ซึ่งก็คือสูตรชุดนี้คุณผู้ชม วันจันทร์ มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ สูตรชุดนี้ส่วนวันพุธเข้าเฉพาะสูตรเนี้ย แต่สูตรชุดนี้ มันไม่มาให้นะครับ5ตัวนี้ไม่มา ส่วนงวดนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้ผมจะเอาไปเป็นเลขเด่นนะครับ เอาไปเป็นเลขเด่น2ตัวแต่ผมดึงให้ตัวเดียวงวดที่แล้วก็ดึงเข้านะ งวดที่แล้วก็ยังมาอยู่ แล้วก็ค่อนข้างจะมั่นใจอยู่2ตัวนี้แหละว่าน่าจะติดแน่นอน ผมเปลี่ยนสูตรนะครับ เปลี่ยนสูตรก็คือมาใช้สูตร ชุดนี้ สูตรตัวนี้ผมทำขึ้นมาใหม่นะ สูตรแรกเนี่ยส่วนสูตรนี้ ก็เป็นสูตรเลขเด่นที่ผมใช้ตัดนะครับงวดที่แล้วเข้าที่เลข8ถ้ามามองกันดูคู่ชุดเนี่ยมันจะเข้าอยู่ประมาณ8งวดนะสำหรับโครงสร้างชุดเนี้ย หลักแสนหลักร้อยบวก2หลักพัน4ครั้งหน่วยบนบวก8นะครับอันนี้คือวิธีคำนวณของสูตร ผมจะไล่ดูให้สักนิดหนึ่งนะครับจะไล่สูตร งวด18นี้เข้าบนนะครับ เข้าบนงวด78งวด28เข้าล่าง งวด50เข้าล่าง งวด72เข้าบน งวด36เข้าบนนะครับงวด55นี้เข้าล่างงวด16เข้าล่างแล้วก็งวดออก42เข้าล่างถ้าก็ว่าตัวเนี้ยเป็นหลักหน่วยนะครับเป็นหลักหน่วยอันนี้ก็คือจะมาหลัก10ก็ว่ากันตามนี้แล้วก็สูตร 2ตัวชุดเนี้ยมันมาชนกับตัวเนี้ยผมก็เลย เพราะว่าถ้าวางสูตรชุดเนี้ยมันจะถ้าเอาสูตรใหม่มาจับคู่กันมันจะ ผมลองไล่ดูแล้วมันไม่ค่อยจะเข้ากันนะครับ ก็เลยมาทำสูตรชุดนี้ซะมันจะมี9ชุดถ้าเป็นสูตรชุดนี้จะ10ชุด แต่ว่าก็ตรงกันอยู่นะมีตรงกันก็คือ1 3 4นี่แหละ นะครับ ส่วนใครจะเอาตัวนี้ไปก็เป็นหลัก10บน4ครั้งหลักหน่วยบนนะครับ2กับ4เป็นเลขคู่ ยังเป็นเลขคู่ ก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมงวดนี้เปลี่ยนแปลงสูตรนิดนึง ถ้า เอาชุดนี้มาจับคู่กันก็จะเป็น1 2 1 4 1 6 3 2 3 4 3 6 4 2 4 4และ4 6นะครับจะมีอยู่9ชุด ใน9ชุดนี้ ก็มาดูสูตรเลขตัดนะผมมีสูตรเลขตัดอยู่ เดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะครับว่าตัวไหนบ้าง ที่โดนตัด งวดสูตรนี้มันจะเป็นหลักร้อยบน2ครั้งหลักหน่วยบนงวดที่แล้วเข้าที่เลข8นะครับ28เข้าที่เลข8มีงวด5056นี้ไม่เข้ากับโครงสร้างชุดใหม่นะครับ งวด72เข้า ก็จะประมาณนี้824ถ้าเอา824ตัด824มันจะตัด16กับ36สูตรชุดนี้จะใช้หลักแสนหลักร้อยบน เป็นสูตร4ตัว งวด18เข้านะครับ28เข้า50เข้า72เข้าแล้วก็36ก็เข้า วันนี้7913เป็นเลขคี่ เลขคี่7913 7913ก็จะตัด ชุดนี้ทิ้ง3 36นี่ไม่โดนนะครับ7913นี่36ไม่โดน สูตรนี้ชุดหนึ่งหลัก10บน2ครั้งหน่วยบนบวก6งวดนี้6802งวด18เข้านะครับ28เข้า6802 14 6กับ2ไม่โดน4ตัวสูตรนี้หลัก10บน4ครั้งหน่วยบนบวก6งวดที่แล้วเข้าที่เลข8งวดนี้8024งวด28เข้านะครับ50เข้า มี72ไม่มา72นี่ไปล่าง36นี่เข้า6 8 0 2 4 อันนี้ร้อยบน2ครั้งหน่วยบนนะครับงวดที่แล้วเขาที่เลข8 8 2เข้า งวดนี้ไม่มานะครับไม่มาในโครงสร้างไปบน72มา36มาก็ลองเอา28 80 24ตัดดู สูตรนี้ งวดที่แล้วเข้าที่เลข1นะครับ28เข้า50เข้า72เข้า36เข้า ใช้หลักพันหน่วยบน2ครั้งบวก3วันนี้8901 8901ก็จะประมาณนี้มันจะมี12ไม่โดนตัด ถ้าลองเทียบกับสูตรใหม่สูตรเก่านะครับสูตรใหม่ชุดโครงสร้าง9ชุดเนี้ยกับสูตรเก่า สูตรเก่าก็คือ ชุดเนี้ย ผมว่าสวยอยู่ แต่ว่าลองสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่มันก็เดินดี เอาทั้งสองสูตรนี้จับ คู่ชุดแล้วก็มามองทั้งสองสูตรนะครับมันจะมีชนกันอยู่ประมาณ6ชุดนะก็คือ21 23 24 41 43 44ที่ชนกันกับสูตรเก่านะจะมี92 94 22อันนี้61 63 64ที่ไม่ชน แล้วมามองในสูตร ชุดเนี้ย ชุด สองตัวชุดนี้ กับสูตรชุดนี้นะ มันก็ไปในทางเดียวกันนะผมว่านะ งวดออก6 18ก็เข้านะครับ แล้วก็มองดูแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะไปในทางเดียวกันนะ วันนี้ก็มาชน24ผมก็ค่อนข้างจะมั่นใจนะว่า2 2กับ4น่าจะติดตัวหนึ่งนะ เรามามองที่ชุดเน้นชุดเต็งนะครับงวดนี้ผมให้ตัวเด่น เอาตามเลขเด่นชุดนี้ก็แล้วกัน ชุดที่ผมว่าเมื่อสักครู่นะ2กับ4 2 4นะครับชุดเน้นจะมี1 2กับ3 2ชุดรองนี่ผมดึง92มาจากชุดเก่านะครับดึงมาชุดหนึ่ง แล้วก็1 4 2 4 2 4 6นี่เป็นชุดรอง ชุดกันก็จะประมาณนี้ มองที่ ชุดรองกับชุดเน้นนะครับ6ชุด ส่วน3ตัว 3ตัวนั้นผมวางหลักร้อยไว้ที่เลข4ผลก็มาแล้วนะ <laughs> เพราะว่าชุด3ตัวก็ประมาณนี้นะครับ ตัวเด่นผมชอบเลข2นะงวดนี้ระหว่าง4กับ2ใครชอบ4ว่าที่4ใครชอบ2ว่าที่2นะแต่ว่าผมชอบที่เลข2บนล่างเน้นบน แล้วก็เลข4เนี่ย ผมมองในลักษณะแบบนี้มันเดินมา3งวดอะ7บวก3เท่ากับ10เอาเฉพาะตัวท้ายคือเลข0นะครับเข้าหลักร้อย0 5บวก3เท่ากับ8เข้าหลักร้อย8 7บวก3เท่ากับ10ก็คือ0อันนี้1บวก3เท่ากับ4มาลองดูนะครับนะ ลองดูผมวาง4ไว้เป็นหลักร้อย เน้นไปที่บน เพราะผมมองแล้วน่าจะติดบนอีกสักงวดหนึ่ง มาลุ้นกันคุณผู้ชม สองทุ่มครึ่งพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์ปิดท้ายสัปดาห์นี้ จะ ผ่านไม่ผ่านถ้าชอบก็ตามได้เลยนะครับ ผมฝากคำเตือนนิดนึง ข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทสนับสนุนเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม